สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม KR Smart Car ครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอเจอกันมาตั้งนานแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เลยคัดสรรรถที่สภาพดีๆสวยๆนะครับผมย้ำนะ มีคันนี้คันเดียวในร้านนะครับผมขออนุญาตดับรถแป๊บหนึ่งคันนี้นะครับได้เป็น Revo Cab เกียร์ออโต้ นี่ครับ ใช้งานง่ายๆ ราคาเบาๆนะครับผมที่สำคัญนะเดี๋ยวตามรถรอบหนึ่ง เลขไมล์แค่สี่หมื่นโลเท่านั้นเองครับรถปียี่สิบสองนะ อ่าเห็นเปล่าเอ่ย
อะไรน้องฟุกพาไปดูนะคะ
อ่านี่ครับ
สี่หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นเอง
เลขไมล์สี่หมื่นสี่ร้อยโลตีไปสี่หมื่นห้าร้อยโลกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรถวิ่งไปเติมน้ำมันไปตั้งศูนย์ก็มันก็จะเคลื่อนละ
เหมือนว่าจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสองนะคะ
อ่านี่กุญแจ
เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะ
ใช่ครับนี่
แล้วก็เดี๋ยวจะให้อ่ะน้องฟุกแพนนิดนึง
นี่รถเพิ่งมา
เข้ามาเป็นล็อตนะ แต่ว่าเกียร์ธรรมดาหมดเลย
ใช่ครับ
มีคันนี้พิเศษสุดๆ เป็นเกียร์ออโต้
ใช่
พร้อมกับราคาใช่ไหม
คันนี้ ใช่ครับผม อันนี้ได้ได้กุญแจรีโมทสองดอกด้วยนะครับ ได้มาครบๆเลย โอเค นะครับ แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนนะนี่
เห็นไปพร้อมกันนะคะ
อ่ามี Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลือไม่เหลือแล้วเราคือรถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แค่เดี๋ยวต้องไปขัดล้างทำสปาแล้วก็เดี๋ยวไปเช็คนู่นนี่นั่นไปพร้อมๆกันนะครับ รับรองนะว่าเดี๋ยวฟังราคาไปนะครับ ผมรับรองว่าสุดแน่นอนนะครับผมให้ราคา สุดพิเศษเลยครับ ย้ำนะเป็นเกียร์ออโต้นะสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ นี่
ซื้อสดนะคะ สโลแกน KR Smart Car ไม่บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะฟรีค่าโอนทะเบียนค่าดำเนินการพี่รอรับเล่มได้เลย
ใช่ครับผม
ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวส่วนซื้อเงินผ่อน่
ใช
ก็ ฟรีค่าจ่ายค่าโอน
เอกสาร อ่า เอกสารตามอาชีพนะครับเรื่อง
ใช่ค่ะ มีไม่เยอะเนาะ
ค่าจ่ายค่าโอนก็อย่างที่พี่บุ๊คบอกนะครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการ
ก่อนออกนี่คือเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายของเหลวดูแลเช็คให้หมดนะคะ
นะครับ ใช่ครับผม สวยกิฟเลย นะครับ
แล้วก็เบาะเนี่ยเดี๋ยวสปาให้หมดรื้อออกมาทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าดูเรื่องการใช้งานเนี่ย ค่อนข้างจะใช้น้อยมากนะคะ ลูกค้าดูสิ อ่ะ ไปละน้องฟุกไปเปิดห้องเครื่องรอเรียบร้อยแล้ว เพราะว่านู่นเขากำลังเช็ครถกันอยู่นะคะ ได้โตโยต้ามาทั้งล็อตเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสูงสี่ประตู แคปเตี้ยนะ หรือว่าจะเป็นนี่เลย แคปตัวสูงออโต้
อ่า เป็นหน้าล็อกโคก็มีมาแล้วนะครับผม
ก็มีเข้ามา นะคะแต่ถ้าเป็นหน้าหมูป่าเกียร์ออโต้
นี่ครับ
แคปเตี้ยมีคันเดียว
แล้วก็คันนี้ได้ใส่โช้คค้ำฝากระโปรงมาแล้วนะ เป็นโช้คค้ำฝากระโปรงของโตโยต้าเดี๋ยวจะว่าเอ้ยทำไมน็อตฝามีรอยถอด นะครับ เขาถอดใส่โช้คมาครับผม อ่า
ของเดิมศูนย์เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ไม่มีบุบไม่มียุ่ยนะแค่เปื้อนนะคะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องล้างนะครับ เดี๋ยวต้องซักล้าง อ่ะ แล้วก็นี่ครับแผ่นเพจปียี่สิบสองตรงรุ่นเลย รถมามันก็จะมอมๆหน่อยนะครับ เพื่อถูกใจ นะครับเพื่อลูกค้าถูกใจก็เลยรีบมารีวิวก่อน
เครื่องยนต์เท่าไหร่คะ
เครื่องยนต์เป็นขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซีครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี เดิมๆเลยนะก็ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรมานะครับส่วนเรื่องข้างเครื่องก็ยังใสๆอยู่นะครับ อี จี อาร์ เหมือนเดิมอยู่ครบนะครับไม่มีปิดไม่มีอุดมาแน่นอนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าอุด อี จี อาร์ แล้วไม่ได้ remap ปิดโค้ดก็คือไฟเครื่องจะโชว์อย่างแน่นอนนะครับ
เครื่องใสๆนะคะใช้งานน้อยๆสี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะดูนี่
ใช่
มีสภาพที่ดีนะ
ไม่กิฟเลยนะครับ นี่ไฟตรงไฟตาใส่ปิ๊งเลยนะครับแล้วก็นี่ขาไฟไม่หักนะ นี่อยู่ครบเหมือนเดิมเพราะปกติแล้วรุ่นเนี้ยขาไฟเขาชอบหักนะครับแล้วมันหักหักทุกคันนะไม่ใช่ว่าหักแค่คันเดียวหักทุกคันเลยนะครับ
คันนี้เป็นรุ่น Mid หรือ Entry นะคะ
อันนี้ได้เป็น Entry นะครับผมเป็น Entry นะครับอ่ะถูกต้องเป็นตัว
Entry นะคะ
Entry นะครับซึ่ง Entry เกียร์ธรรมดาตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ สี่แสนสองถึง สี่แสนสามหมื่น นะแต่ว่าคันนี้เกียร์ออโต้จริงๆแล้วราคาอย่างน้อยก็ต้องประมาณ สี่แสนหกถึง สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับบางครั้งอาจจะทะลุไปถึง สี่แสนแปดหมื่น แต่วันนี้ให้ราคาสุดพิเศษเลยครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับนี่ แล้วก็ได้ล้อ เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์นะครับตอนตอนรถเข้ามาก็คือมาเข้ามาที่พร้อมๆกันเนี่ยพอดีช่างเขาเพิ่งจะเอามาหาใส่ให้นะครับมันจะเป็นล้ออะไรนะ เป็นล้อ เป็นล้อวีโก้ตัวเก่า นะครับเพราะว่ารถมาเมื่อช่วงเมื่อช่วงสักพักนึงแหละแล้วก็เลยหาเป็นล้อที่ว่ามันเป็นล้อเนี่ย ก็เลยได้มาใส่แล้วเรียบร้อยนะครับผม
เดี๋ยวรอล้างทำความสะอาดเรียบแน่นอนนะคะช่วงล่างแลเราดูให้หมดนะเพราะว่าเรามีเน็ตศูนย์
ใช่ครับ
service ด้านหลังนะคะนี่กำลังเดี๋ยวถอยขึ้น service ช่วงล่างให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับผม เออล้างเดี๋ยวก็เดี๋ยวขัดล้างแล้วก็พ่นกันสนิมอะไรพวกเนี้ยให้นะครับเพราะว่ารถยังมอมอยู่เพราะเพิ่งจะมามาเมื่อเมื่อช่วงสายวันนี้นะครับก็คือเนี่ยมาทั้งล็อตเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่ะดูแผ่นเพจกันนิดนึงเออไม่ใช่ดูเข็มขัดนิดนึงนะคะ
นี่ เข็มขัด นิรภัย นี่ครับ สองศูนย์สองสอง นี่อินสองศูนย์สองสองปีสองพันยี่สิบสองแท้ครับนี่
รับประกันโครงสร้างนะคะตรวจสภาพให้เรียบร้อยแล้วนี่กุญแจได้สองดอกครบ
ใช่ครับ
เป็นกุญแจรีโมทนะคะ
ใช่
สองดอกครบแบบนี้เลย พวงมาลัยนี่ผ่านการใช้งานน้อยมากค่ะดู นี่ถ้าเกิดว่าไปขนของก็คุ้มนะ
ใช่ครับผมก็คือได้เครื่องสองพันสี่บรรทุกได้ดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าเก่าแน่นอนนะครับ
อือฮึ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะได้เกียร์ออโต้ราคาเนี่ยถือว่าต่ำที่สุดแล้วไหมน้องฟุก
ใช่ ต่ำที่สุดแล้วนะคือถือว่าเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วตามเว็บไซต์ทั่วๆไปยัง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อยู่นะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราก็ต้องต้องตั้ง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนั่นแหละเพราะว่าเออเกียร์ธรรมดามันอยู่ สี่สิบ ต้นๆ สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
สี่สิบสอง ลามมาถึง สี่สิบสาม แต่ทีเนี้ยให้พิเศษเลยนะครับ เพราะว่ารถมันยังไม่ล้าง แต่เดี๋ยวเราล้างทำให้ใหม่หมดเลยนะก็จบที่
ทำให้หมดค่ะ
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตามที่แจ้งเลยนะครับ ราคานี้
รับประกันนะคะ รถ เค อาร์ Smart ค่ะ รับประกันเรื่องของโครงสร้าง
ใช่ครับ
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำก็ใหม่นะคะ
แต่ว่าเรื่องของการปรับสภาพพื้นผิวอะไรเงี้ยก็ทั่วไปอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ
นี่
อันนี้ก็เดี๋ยวไปขัดล้างทำสปาให้นะครับ
นี่นะคะ ด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยไปเดี๋ยวดูหมุนดูทางด้านนี้อีกหนึ่งรอบ ใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าถูกใจดูข้อมูลอะไรได้หมดนะ
ใช่ครับผม
รถทุกคันก็ซื้อมามีเล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับผมนี่กันชนท้ายมีให้โลโก้อยู่ครบเลยนะครับ ไฟท้ายไม่ไม่บิ่นนะครับ ไม่บิ่นไม่แตกไม่ร้าวทั้งสองด้านเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ
โลโก้เล่มๆเลย รถปียี่สิบสองลูกค้าราคาเนี้ยโอ้โห
ใช่
แนะนำ
คุ้ม
คุ้มคัดมาแล้ว
นะครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผม
บอกแล้วว่าให้ติดตามเราไว้นะคะ ยังไม่ซื้อเนี่ย
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเจอรถถูกใจต้องรีบ
ใช่ครับ
ไม่นานนะ ไม่แน่นะ
ไม่นานแน่นอน <laughs> คันนี้รับรองได้ว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ
ช่วงล่างเดี๋ยวพ่นกันสนิมให้นะคะยางปีอะไร
ใช่เดี๋ยวจัดให้
ต้องเปลี่ยนไหม
ยาง ยางอันนี้ อันนี้คือเขาดูให้แล้วนะครับ ได้เป็นยางดันลอบดอกหนาๆก็ใช้กันอีกนานๆเลย
นาๆเลย อ่ะ
นะครับผมปียางน่าจะสลับอยู่ข้างในนะครับ
เป็นยางดันลอบให้แล้วด้วยออกไป่พี่ใช้งานอย่างเดียวนะคะ
ใช
ทุกๆหมื่นโลพี่ก็เปลี่ยนถ่าย
ใช่ครับผม
ของเหลวได้เลย สีดำด้วย
สวยนะครับ ผ่านช่วงลงช่วงล่าง ก็เดี๋ยวช่างเขาก็จะถอดหรือประกอบมาเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของพวกเครื่องพวกอะไรพวกนี้นะครับ ของเหลวต่างๆ เดี๋ยวจัดให้หมดเลยนะครับ
คือราคานี้ไม่ได้เกียร์ออโต้ไง
ใช่ ปกติแล้วราคาเนี้ยจะต้องเป็นเกียร์ธรรมดา
อืม
อ่า เป็นเกียร์ธรรมดา นี่ เดี๋ยวรอล้าง ถ้าล้างเสร็จยังไงก็รับรองได้ว่าสวยแน่นอน หรือว่าถ้าใครที่รีบนะครับผม สามารถโทรมาจองก่อนได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เค อาร์ วาย ศูนย์ศูนย์เก้า ได้เลยนะครับ
คือราคานี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็คือไม่บวกแวตพร้อมโอน
ใช่ครับ ไม่บวกแวตพร้อมโอน ซื้อเงินผ่อนก็คือฟรีทุกค่าดำเนินการ อยู่ไกลๆ มีบริการไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ฟรีถึงที่ครับ
อันนี้ส่งฟรีด้วย
ใช่ ถ้าจะให้ส่งรถส่งอะไรก็โทรมานะครับ เจรจากันได้เลย
อ่าไม่มีบวกเพิ่ม
อ่า
แต่ถ้ามารับรถที่ร้านแล้วน้องฟุ๊ก
เดี๋ยวให้ส่วนลดนะครับ
มีได้ไหม
มีได้อีกเลย
พอได้นะ
ใช่ครับ ถ้ามารับรถด้วยตนเองนะครับนะ เดี๋ยวให้ส่วนลดเพิ่มเติมอีก อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าสภาพเนี่ย
มีให้แน่นอน
อะ อย่างเช่น คันนี้ ถ้ามาแล้วทำทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเนี่ย อย่างเช่น ถ้าฟิล์มเสียเราดูแลให้
ใช่ครับหรือ
กันชนท้ายมีปัญหาดูแลให้
อ่ะหรือบางทีแบบว่าที่บอกอ่ะอย่างบางทีแบบรับรถไปก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าอะไหล่ไม่ครบหรือว่าฟิล์มติดไม่ทันหรืออะไรเงี้ยก็รับรถไปก่อนได้เลยวันไหนว่างเดี๋ยวก็คือนัดเข้ามา
ใช่ค่ะ
ใส่อะไหล่มาติดฟิล์มมาถ่ายน้ำมันเครื่องมาล้างมาทำสปาอย่างเงี้ยก็ ไม่เป็นไรนะครับ
เนี่ยแล้วดูสภาพ
นี่ที่ประตูสีบรอนซ์เงินตัวเตี้ยนะครับผม Z Edition เบิกกันชนท้ายให้แล้ว แม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์เดิมศูนย์
คันนี้เหมือนรอออก
สภาพเลี่ยมๆเลย เอารอออกเหรอ
ใช่ใช่
โอเค เนี่ยก็จะให้ดูว่ารถรอออกจะประมาณนี้อ่ะพอดีเขาล็อกรถแล้วไม่เป็นไร
อ่ะใช่แล้วดูผิวนี่ ขัดผิวให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
นี่ขนาดเป็นสีบรอนซ์เงินนะ
อืม
ถ้าเป็นสีดำอ่ะมันจะเงาขนาดไหน ลองคิดดูนะครับ นี่หน้าสวยๆ หน้าหล่อๆกระจังหน้าเลี่ยมๆเลยนะครับ ล้อยางดูแลให้แล้วเป็นอย่างดีก็ส่วนมากเนี่ย เออที่เราไปหาล้อรีโวตรงรุ่นมาส่วนมากก็จะได้เป็นยางดันลอป นะครับ ปีมันก็จะไล่ๆกัน
ไม่ใช่ว่าจะไปหาล้ออะไรมาใส่ให้นะ เราต้องให้เป็นตรงรุ่นไปนะคะ
ใช่ ต้องต้องให้ตรงรุ่นนะครับ นอกจากว่าเออถ้าแบบจะเอาแม็กแฟชั่นหรืออะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
หลายตังค์นะ
นะครับ
ยิ่งตรงรุ่นนะบอกเลยว่า
แพง
แพงกว่า
แพงแพง
ล้อแฟชั่นอีกนะคะ
ใช่
ไม่ต้องกลัวนี่ ศูนย์ยาง ศูนย์ล้อแม็กเรามีให้หมดตั้งศูนย์ถ่วงล้ออุปกรณ์เราครบ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขัดสีช่วงล่างคือเช็คให้ก่อนออกนะคะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายเช่น
อ่า
เครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู พี่ไม่ต้องห่วงเลย เครื่องมีปัญหาพี่โทรมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลเต็มๆ หรือแบตเตอรี่ออกไปแล้วมีปัญหา
อ่า
เปลี่ยนให้ใหม่
แล้วแล้วการการรับประกันเนี่ยกล้าพูดได้เลยนะว่าที่เราเนี่ย อาจอาจจะนะ อาจจะเป็นแค่ที่เดียวด้วยในในไทยเนี่ยที่กล้ารับประกันทุกชิ้นส่วน นะครับต้องเรานะครับผมก็เรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์เนี่ยเรารับประกันแบบครอบคลุมหมดทุกชิ้นส่วนงานกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะกับ Revo เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ปียี่สิบสอง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเดินทางมารับรถเองมีส่วนลดให้เหมือนเดิมตลอดครับผมก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กันเยอะๆนะ แล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ แอท เค อาร์ วาย ศูนย์ ศูนย์ เก้า ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ